ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Mimicry นะครับ เกมนี้เป็นเหมือนเกมคล้ายๆ Among Us นะครับ เป็นเกี่ยวกับเราจะมีฆาตกรในหมู่เรานะครับ เขาจะแปลงกายมาเพื่อฆ่าเรานะครับ ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับ ลองทดสอบเล่นดูนะครับ ไม่เคยเอาชีวิตรอดได้เลยนะครับ ตายอย่างเดียวนะครับ โอ้โห โดนเพื่อนหักหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ มากดเล่นเลยนะครับ มาครับ เราเข้ามาในห้องกันแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้โฆษณาค่อนข้างเยอะมากเลย ถ้าขึ้นมาแบบกระทันหันก็ขออภัยนะ อืม ทีนี้เรามาเขาให้เรามาสามารถเก็บของได้นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นไปประมาณตาสองตาเองนะครับ โอ้ย ทำไมเก็บไม่ได้ อือของเก็บไม่ได้ อ้าว โอเค ได้แล้วนะครับ อ่า ตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ผมยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าปืนหายังไงนะครับ อันนี้กระสุน เอาเก็บสิเพื่อน โอเค เหมือนแหลกๆนะเนี่ย เหมือนแหลกๆนะ โอเค เราก็ทำ quest นะครับ แล้วก็หาวิธีที่จะออกจากที่นี่นะครับ ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มของนะครับ ตามทางตาม map นี่ไง เขาให้เราซ่อมอะไรเนี่ย เอาไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค อาจจะแหลกๆหน่วงๆนิดๆนะครับ มาเราซ่อมเสร็จ แล้ว โอเค
Oi, pre, pre.
มาเพื่อน
Hello.
อาจจะมีเสียงพูดคุยกันในเกมนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับ มีต่างชาติเล่นด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะเสียงเยอะด้วย อืม เขาบอกว่าให้เรามาเอาของอยู่จุดนี้ใช่ไหม ของอยู่จุดนี้ เอ้าเฮ้ย เพื่อนทำไมยิงกัน เอ้า ไอ้นี่เป็นผีแน่ๆเลย โอ้โห มันไล่ยิงเราครับ ผู้ชม มันไล่ยิงเรา โอ้โห เนี่ย โคตรจะไม่ยุติธรรมเลยเพื่อน มาครับ เรามาต่อกันนะครับ โอ้โห รอบที่แล้ว รอบเมื่อกี้นะครับ โอ้โห ดวงซวยมากเลยครับ ไม่เจอปืนสักกระบอกเลยนะครับ ผมยังไม่เคยเจอปืนเลยอ่ะ หรือว่ามันต้องคราฟเอาเองหรือเปล่า เอากดแล้วก็ไม่ขึ้นให้ โอ้โห ไหนมีปืนไหมแถวนี้ แถวนี้มีปืนไหม เนี่ยเก็บไม่ได้เลยครับ อือหือ ได้กระสุนลูกซองมานะครับ อยากได้ปืนสักกระบอกนะครับ ไหนมีไหม ถ้าที่ผมส่องดูในของเขานะครับ เหมือนกับว่าปืนก็มีเก็บตามทางนี่นะครับ แต่ว่าทำไมผมหาไม่เจอเลยอ่ะ มีไหมเพื่อนมีไหมแถวนี้ ไม่มี ไม่มี ช่องของคุณเต็ม มีไหมแถวนี้มีปืนไหม ถ้ามีปืนอย่างน้อยก็อุ่นใจนะครับ ถ้าเผื่อเจอเพื่อนเป็นผีก็ยิงใส่ยิงใส่เลยนะครับ อือหือ โอ้โห เนี่ยถือปืนแต่ละคน เนี่ย โอ้โห แล้วจะเอาอะไรไปรอด เพื่อน แล้วนายก็ยิงเรา เราก็กำลังจะทำ quest เอาไหนอะเขาบอกให้มาเอาของตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ข้างบนไม่ใช่เหรอ เอา เก็บไงล่ะครับคุณผู้ชม ผมก็ คลิกแล้วไม่ได้นะครับเนี่ย ยังไงอะ เอาเก็บ เก็บของไงอะ เอา เพื่อนจนเดินเดินผ่านไปแล้วนะครับ เพื่อนบอกไม่ต้องทำเพื่อน quest หาผีอย่างเดียว เอา อ่าเดี๋ยวผมลองทิ้งกระสุน โอเค เอาเก็บ อืม เอาเฮ้ย เอาผีหลอก ไอชิบหาย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เพื่อน ช่วยกูด้วยเพื่อน อย่าเข้ามา เฮ้ย ตามไหมอะ เฮ้ย เหมือนจะไม่ตามนะครับ โอ้โห เซ็งมากๆเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนก็ไม่รู้จะหาปืน เออ เฮ้ย อะไรผ่านไปอะคุณผู้ชม ใช่ไหม ใช่ผีไหมครับเมื่อกี้ เราอยู่กับเพื่อนดีกว่านะครับ อะไรวะ เซ็งมากๆเลยนะครับ ไม่รู้จะต้องหาปืนจากไหนนะครับ มีไหมเพื่อน เราไปด้วย เราไปด้วยเพื่อน อย่าทิ้งเรา เพื่อน ทิ้งเราไปด้วย เมื่อกี้เราเห็นผีมา ดีนะไม่จัดการเราไม่นายก็หาปืนใช่ไหม เราก็พยายามหาแล้วนะ เอ๊ะมันมีจริงไหม แต่ว่าผมว่าผมก็เล่นมา พอสมควรแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นเลย ปืนนะครับ เอ้า ไปไหนไม่ได้ ชิปแล้ว ชิปแล้วครับ คุณผู้ชม ผมจะหนาวตายไม่ได้ ผมเคยหนาวตายนะครับ โอ้ย เนี่ย มีปืนแล้วก็ยิงกันนะครับ ไม่รู้ใครเป็นผีหรือใครเป็นคน ผมจำได้คนหนึ่งอะเมื่อกี้อะ ชื่อตัวพีใหญ่ๆอะ โอ้โห เมื่อกี้แปลงร่างอัด เอ้ย เนี่ย คุณผู้ชม โอ้โหเอ้ย ผมเจอผีคุณผู้ชม ผีที่ไม่ผีที่เป็นคน คนที่เป็นผี โอ้ย ชีพแล้ว อะไรวะ เฮ้ย สิ่ง แล้วก็เดินตามไม่หยุดด้วยนะ โอ้โห ไอ้ผี มึง ล็อก กู มึงจะมาแดกกูแล้ว ไอ้ชิบหายเอ้ย อะไรวะ เกม เฮ้ย เฮ้ย เซ็งมากๆเลยนะครับ อะไรเนี่ยโฆษณา โอ้ เกมคุณภาพนะครับเนี่ย โอ้ อย่างหลอนเลยนะครับ ผมว่าเกมเขาทำดีนะ แต่ว่า บางทีไอเทมหลายๆอย่างมันก็เก็บไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงนะครับ ถ้าถ้ามันยังหาปืนไม่เจอแล้วผมจะลบเกมนี้ทิ้งเลย โอ้ย อย่างหลอนนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีนะครับ เพราะว่าผมกลัวผีนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปรอดูเกมหน้ากันอีกเกมนึงนะครับ โอเค เราเข้ามาในห้องใหม่แล้วนะครับ รอบนี้ต้องได้ปืน มีคนไทยด้วยนะครับ ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใช่ไหมเพื่อน มา เรามาหาปืนด้วยกัน เก็บก่อนเลยกระสุนเนี่ย หืม จะเจอปืนไม่เจอกระสุน เฮ้ย อะไรอ่ะ จู่ๆประตูเปิดเองนะครับ เหมือนเรียกร้อง แล้วเพื่อนไม่ทำ quest นะเพื่อน เพื่อนเดินออกไปเลยอ่ะ เอ้า อะไร คนไทย คนไทยเหมือนกัน โอ้โห มีปืน เราจะไว้ใจนายได้ไหม หืม เพื่อน เรา เราไว้ใจนายได้ไหม เราคนไทยด้วยกันเนี่ย เราจะไว้ใจนายได้ไหม เอากด quest สิครับ โอเค ช่วยกันทำ quest เอาเฮ้ย เอ้ย กูตาย โอ้โห มาแบบนี้ โอ้โห เอาอ๋อ ไม่ตาย นึกว่าจะตายนะครับเมื่อกี้ โอ้โห เพื่อน เห็นเลือดเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อุตส่าห์มาทำ quest นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ดื่มแล้ววิ่งเร็ว โอเค เอา เอาเพื่อนเพื่อน เราอยากได้ปืนน่ะ ผมว่าปืนน่าจะแจกให้มันครบๆทุกๆคนไปเลยนะ คนละกระบอกแล้วแบบ เกิดกันเจอหน้ากันปุ๊บก็ยิงกันเลยนะครับ ปัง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  จบเลยนะครับ ไม่ต้องหาผียากเลยนะครับ ใครอยู่รอดก็ โอเค ออกประตูไปเลย จบๆไปเลยครับ อ่า มีที่พยม เอ้ย มีที่ปฐมพยาบาลนะครับ ผีหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเดินแปลกๆ โอเค ทำไมไม่มีใครไปซ่อมอะไรฝั่งนั้นนะครับ อืม อืม ใส่จะหลอนไปเองนะครับ อ้าว เอานึกว่าเจอปืน เจอแต่กระสุนนะเพื่อน ไม่มีปืนเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บของที่อยู่เป้าหมาย ยี่สิบข้างหน้าก่อนนะครับ เอ้า อะไรเนี่ย เครื่องทำความร้อน กำลังรีสตาร์ทนะครับ เพื่อนก็ ไปไปไปด้วยกัน ห้องนี้คนไทยน่าจะเยอะนะครับ อ่ะ โอเค เพื่อน ไปเอาของก่อน เรามาถึงแล้ว เก็บ เก็บเพื่อน เพื่อน เก็บก่อน เก็บ มาไม่ขึ้นรูปมือให้เก็บ นี่ไง เอา โอ้โห โอเค เก็บได้แล้วครับ เอาไปวางที่ข้างหน้านะครับ สามสิบเมตร เฮ้ย เป็นผีหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ไอชิบหายเอ้ย เอ้ย อย่า โอ้โห ผมโดนแดกอีกแล้วคุณผู้ชม ผมไม่อยากใช้คำหยาบเลยแต่ทำไมผมต้อง เพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน ช่วยกูด้วยเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อน เฮ้ย เพื่อนโดนใช่ไหม ลากใส่เพื่อนนะครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ยจะตาย เอ้า ผมเดินไปทางไหนแล้วเนี่ย มันจะไปทางนั้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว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  โอเค โอเค โอ้โห ไม่มีปืนน่ะ ยิงผียังไงอ่ะ เอ้า โอเค อ่ะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรเขียวๆ อ๋อ แบบว่าพอเราเอาของมาวางไว้แล้วเราก็มาทำ quest ตรงนี้ต่อนะครับ มีตั้งสามจุดเลยนะครับเนี่ย โอเค เสร็จไปหนึ่งนะครับ มาอีกที่หนึ่ง อ่า เสร็จไปสองนะครับ โอเค อีกอันหนึ่งนะครับ มารอบนี้ต้องรอดอะ โอ้ ผมไม่ค่อยชอบเกมผีเท่าไหร่นะครับ มันหลอนๆนะครับ โอเค เสร็จครบหมดแล้วนะครับ อันนี้คือของ อ๋อ ที่ต้องไปวาง นี้เราเปิด เอ้า เปิดไงอะเพื่อน เนี่ยครับ เวลาผมเดินมาตรงใกล้ quest แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ เอ้า กดไม่ได้เพื่อน เอ้า เอาเฮ้ย กดสิ เอ้า โอเค มนุษย์เป็นผู้ได้รับชัยชนะนะครับ โอ้โห เกือบแดกแล้วนะครับเมื่อกี้ ผีจู่ๆก็มาแปลงร่างวิ่งอัดนะครับ วิ่งใส่คนกำลังจะไปทำ quest นะครับ ก็ลากใส่เพื่อนไปเลยสิ อ่า ใช่ไหม แน่ทางทางไป ต้องรีบไปหาปืนนะครับ ผมอยากเจอสักกระบอกอะเนี่ย ผมพยายามไม่เก็บของเลยนะ ผมเดินหาปืนอย่างเดียวเลยนะเนี่ย มีไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย เจอปืนแล้ว โอ้โห หมา มาให้หมดเลย ใช่ไหม เอาเลยไหม ใช่ไหมนายใช่เปล่า เอาเลยไหมเอาเลยไหมเนี่ย เฮ้ย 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 ไอ้ผี เอ้า ทำไมผมยิงปืนไม่ได้ เอ้า คุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห คนนี้ยิงผมสองรอบแล้วนะ เดี๋ยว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 รอบหน้า เดี๋ยว เอา เก็บของสิเพื่อน โอ้โห โอเค เก็บของไปวางก่อนนะครับ เอาเก็บของมาแล้วเพื่อน กำลังจะนำไปวางที่จุดของเรานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็แวะตามทางนะครับ เผื่อได้กระสุนเพิ่มนะครับ แล้วก็แวะฮิวด้วยนะครับ ไม่มีนะ ไม่มีใครมาด้านหลัง โอเค ฮิวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตรงที่จุด เอา มันเดินไปไหนเลยเนี่ย เอาอยู่ข้างนอกเหรอ เอาอยู่ข้างนอก ใช่ไหม บอกห้องน้ำ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย
The heating of the base is turned off. Restart the heating generators immediately.
เอา เรา โอเค เครื่องทำความร้อนกลับมาใช้งานได้แล้ว เอากดมา กด quest ก่อนนะครับ เราจะได้ออกแบบไหนกันครับ เราจะได้ยิงผีหรือว่า เราจะได้ออกกันแบบมีชีวิตรอด ผมว่าเพื่อนคนเมื่อกี้พยายามยิงเช็คเราแน่ๆเลยครับคุณผู้ชม ถ้าเขาจะฆ่าเราผมว่าเขายิงไปแล้ว ถ้าเขาเป็นผีนะครับ อ่า เสร็จอันที่สองแล้ว ต่อไปอันที่สาม อ่า อันที่สามก็เสร็จแล้วเช่นกันนะครับ มา เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมว่าเพื่อนเราน่าจะมีเยอะนะครับ แต่ทำไมไม่มีใครทำ quest หรือเปล่า เอ้ย อย่า โอเค นึกว่าจะหนาวตายนะครับเนี่ย คุยกับทุกคน ฮัลโหล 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 ผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับในเกม เดี๋ยวนะ เราต้องไปวางไว้ไหนเนี่ย เอา เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อ เอามาวางไว้บนนี้ โอเค โอเค อ้าว เพื่อนเราฆ่าคนที่ฝนเย่นะครับ คนที่เรายิงเราอะ เป็นผีหรือเปล่า เราไปลองยิงเขาดูไหมคุณผู้ชม ลองดูไหม เผื่อเขาอาจจะเป็นผีก็ได้ แต่เราจะไปยิงคนบริสุทธิ์ได้ไงอ่ะ ใช่ไหม เราก็ต้องสืบหาก่อนว่าใครเป็นผี เดี๋ยวเขาเขาไป เราไปยิงเขาแล้วเขาไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวเขาก็โกรธอีก อืม อ่า อีกอันหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้ว โอเค โอ้โห อีกตั้งหลายกล่อง ตั้งสามกล่องนะครับ ใครมายิงหมดอะ แต่อยู่ที่จะยิงแม่นไหม ห้านัดเนี่ย กลัวจะได้ยิงแบบสามนัดตายนะครับ แต่ว่ายิงโดนแค่นัดเดียวก็จบเพเหมือนกันนะครับ เฮ้ย เอาเพื่อน เพื่อนนอนตายอย่างนี้ แปลว่า โอเค เก็บของนะครับ แล้วเราไปไว้ไหนอะ ไว้ไว้ทางนู้นเลย โอ้โห เฮ้ย เพื่อนเป็นเปล่าเนี่ย ไปเพื่อนเราจะไปทำ quest โอเค ไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้เดินตามเรามา เฮ้ย เป็นปะเนี่ย หลอนนะครับ ตอนนี้หลอน หลอนหมดนะครับ เอา ทางตัน อืม ทำไมเหมือนมีผมทำ quest คนเดียวนะเนี่ยคุณผู้ชม ทางนี้ไหม โอเค มาวางไว้ที่จุดนี้ เออไอ้ผี ไอ้เวนผี ยิงไม่ออกกระสุน กระสุนด้านอ้าคุณผู้ชม โอ้ย อะไรวะเกม โอ้โห ผมก็ว่าแล้วทำไม quest มันไม่ขึ้นสักที ที่ผมทำคนเดียว โอ้โห เพื่อนมันยืนกองกันอยู่ เฮ้ย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอพักก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอา เอาไงเนี่ย ตายไหมไอ้ผี เมื่อกี้อุตส่าห์ฆ่าเรา เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนนะ ตาย ตายเลย นี่ นี่ เป็นไง นี่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ